สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แม่ครัวสู้ขู่สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ เอา ใกล้แล้วเด้อพี่น้องใกล้อีกแล้วใกล้ รัฐบาลไทยจะออกอีกแล้ว เป็นงวดสุดท้ายของปีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงวดสุดท้ายของปีหกเจ็ด บาทนี้วันที่สอง พูนวันที่สอง ปีใหม่ ขับข่ายขับค่าอยู่ในปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จะไปออกวันที่สองค่ะข่าวกล่องออกมาแล้ว เอา ใกล้มือแล้วแม่ครัวกสิเร่งอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ยังบ่ทันได้ไป อ่าลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะแม่ครัวกสิเร่งๆออกให้สำหรับรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย หลุดก็ออก เดินก็ออก เอาเป็นยังคือออก ถ้าบ่หลุดต่อกันหลายงวดแม่ครัวก็ออก คือยังสูตรหลักสิบบนแม่ครัวนี่ <coughs> แม่ครัวสิเว้าเรื่องสูตรหลักสิบบน แม่ครัวเคยเว้าไว้บ่ว่าแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นมาลาง เพิ่นมาเป็นลาง บาดนี้อยู่ต่อมาต่อมามาสังเกตว่าเพิ่นละมาหลักสิบบนบาดนี้ช่วงที่เฮาถือคักๆกันช่วงแม่ครัวเปิดเปิดช่องใหม่ๆน่ะ เพิ่นละเพิ่นละย้าย มาอยู่หลักสิบบน การที่ตัวเลขแนวทางหรือว่าการสูตรใหญ่เป็นน้ำดาวโจรเด้อพี่น้องเด้อ ดาวหรือว่าเปลี่ยนพศ สูตรเท่ากับเปลี่ยนน้ำบ่แม่นว่ามันสิยืนอยู่คงที่เด้ <coughs> บ่แม่นสิยืนอยู่คงที่ สูตรที่แม่ครัวเอามาเฮ็ดหลักสิบบนนี่ กลับมาเป็นลางอยู่สี่งวดแล้ว แต่กี้แต่ก่อนแต่แม่ครัวได้มาแต่ได้มาที่แรกๆ อันที่ว่าผู้บ่าวเอาให้นั่น เพิ่นว่ามันเป็นหลักหลักอันลางเพิ่นว่ามันเป็นหลักหน่วยลาง บานแม่ครัวก็เอามาลงมาลง ก็มาเป็นลางที่ว่าเอามาลงให้พหัสแน่ให้บ่าวเฒ่าแน่นี่ล่ะ ให้พ่อเพชรพ่อหยังที่ที่ว่าแม่ครัวเอาไปลงแต่บ่ทันน่ะเปิดช่องน่ะ จะว่าแม่ครัวจับโป๊ะโป๊ะโป๊ะหน่วยลางหน่วยลาง จะว่าจับถือ บอกตัวใดออกตัวนั้นช่วงนั้น บานนี้มามาถึงช่วงที่แม่ครัวเปิดช่องสูตรเก่าเนี่ยล่ะ พามาเป็นหลักสิบบนบาดนี้ บัดนี้เศร้าหลักสิบบนหยุด เดี๋ยวนี้มาอยู่ลางอยู่สี่งวดแล้วพี่น้อง มาอยู่ลางอยู่สี่งวดแล้ว เดี๋ยว ถ้าไกลงวดนี้ไปเพิ่นสิอยู่ลางหรืออยู่บนทางงวดนี้ไปงวดหน้าแม่ครัวหลังหลังจากปีใหม่ไปแล้ว แม่ครัวสิเริ่มลงสูตรนี้อีก สิซ่องเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิมาลางหรือสิมาบนหรือสิเป็นจังไดสองตัวมาตัวสูตรหลักสิบนี่ สูตรหลักสิบบนแม่ครัวนี่ อ่าเดี๋ยวให้มันไกลงวดนี้ไปก่อนเดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้เบิ่งว่าสิเป็นเพิ่นจะมาเป็นสูตรใด แล้วบานนี้ มื้อนี้สิมาลงของผู้ใดบัดโอ้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมตามข้อมูล ข้อมูลสองสองสองอ้าว พอทิ้นโทรมาเมื่อวานนี่ ก็บ่ได้รับกันจักเทียพี่น้อง เซียนบันดุงไหม หลุดโทรกลับไปกลับมาอยู่เพราะไหนรับกันจักเทียอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพอ <coughs> อันพออันเซียนบ้านดุงเหรอโทรกลับไปกลับมาอยู่หรอบ่ได้รับสายกันจักเทีย <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิลองโทรอีกอยู่เมื่อวานก็เป็นเน็ตล่มๆพี่น้องโอ้ย อันขึ้น วันทุกข้อส่งหยังกับบ่ได้เมื่อวานนี่ ตอบไล่ตอบหยังก็ยากสองสามมือแล้วพี่น้อง อะ ขันมันลาซาแบบใดกับแม่ครัวขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งของไผ แม่ครัว ตัวเดียวบนตัวเดียวไม่โอ้ เลขวิ่งตัวเดียวไม่ปักหลักตัวนี้ บนล่าง ตัวเดียว ไม่หลักเพิ่นว่าโอ้ย อันจะเป็นอันเขียนลงหน้าลงหลังอีหลีตัวละเนาะแม่ครัวนี่เนาะ ตัวเดียวไม่หลักเพิ่นว่า บัดมาอ่านหัวแต่สิฮู้ว่าเจ้าของเขียนผิดอีนี่ <laughs> ตัวเดียวไม่ปักหลักอันนี้ตัวเดียวไม่หลักเออแปลกแต่พ่อเลขมันบ่เข้าละแม่งวดเมื่อกี้นี่ เออ <laughs> เอามาเบิ่งกันรอบนี้พี่น้องว่าสิเป็นจังได บน บ่แม่นบนเด้ เลขวิ่งตัวเดียวไม่ปักหลักสันดอกเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ตัวเดียวไม่หลักเฮ้ยแทนที่สิว่า วิ่งตัวเดียวไม่ปักหลัก เป็นบ้าอีหลีตัวนี้เนาะอ่ะ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด <coughs> แม่ครัว วิ่ง ตัวเดียว ว้าวว้าวเขียนบ่งามพี่น้อง เอาไหม สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด <coughs> แม่ครัว เลขวิ่ง ตัวเดียว ไม่ปัก หลัก นี่จังค่อยคิดถือ นี่จังค่อยคิดถือบัดนี้พี่น้อง อันงวดที่ผ่านมาหลุดดิพี่น้องหลุดดินี่ เลขตัวเดียวนี่หลุด เดินมาสามงวดแล้วมาหลุดมองงวดเมื่อกี้นี่ เดินมาสามงวดมาหลุดงวดเมื่อกี้นี่ เอาก้อนสิไปเบิ้ง ก้อนสิไปเบิ้งเลขวิ่งตัวเดียว อย่าลืมติดตาม ข้อมูลสองสองสอง ข้อมูลหนึ่งสองสองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามข้อมูลหนึ่งสองสอง รอบที่ผ่านมา เข้าสองตัวพี่น้อง รอบที่ผ่านมาเข้าสองตัว ข้อมูลตัวนี้ สิมีมา นี่คืองวดที่สอง งวดนี้แม่ครัวบ่ได้ลงให้เพราะว่าแม่ครัวซื้อเองหนึ่งสองสองมาออกสองสองหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี้แม่ครัวซื้อแต่หกหนึ่งหนึ่งหกบน มาออกลาง อย่าลืมติดตามพี่น้องอย่าลืมติดตาม เลขสิบ่หลายหางแมันวิ่นตัดเอาอยู่ในสองหาง หนึ่งเลขสองตัวหนึ่งสอง สาม สิมีเลขสามคู่ตัวพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่กับตัวนี้ มีเลขสี่คู่ถ้าตัดเลน ตัดเลนเลขสองตัวเนาะ ข้อมูลตัวนี้สิมีมามือมือหวยออกเด้อพี่น้องเด้อ คืนวันหวยออก อ่ะ อาจจะให้ ก่อนมือหวยออกมือหนึ่งก็ได้ รอติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ รอกดติดตามไว้ห้าลังเทียออกสามตัว มีมุกกี้นี่ออกสองตัว เอารอบนี้มาแล้วข้อมูลโอ้ เลขวิ่งตัวเดียว โอ้หาเนี่ยคือสิติดอันดับหลายอาจารย์แท้เนาะ เอา อาจารย์ใดกะ ว่ากันไป เพิ่นนี่มาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นนี่มาได้บนล่างอะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรของแม่ครัว เป็นสูตรของแม่ค่ะพี่น้องเนาะ อันแม่ครัวเห็นว่าเพิ่นหลุดก็เลยลงรุ่นหมู่ <laughs> เลขวิ่งตัวเดียวไม่ปักหลักห้าอ่ะ ห้าเด้อพี่น้องเด้อห้ารอบนี้เอาคลิปต่อไปสิเป็นของไผ คลิปต่อไปสิเป็นของคนด่านขุนทดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนด่านขุนทดกับ สะไพย่าโมคนด่านขุนทดไหล่างมาตัวเดียวเอารอติดตามเลขกลางตัวเดียวฟันให้ตัวเดียวเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับงวดมืออ่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่ครัว ให้ทุกท่านโชคดีกับเลขห้าอย่าลืมไปจับสลากที่ถูกกฎหมายไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ติดห้าไว้ ติดห้าไม่เสียหลายอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ